เวลาพร้อมครับเซตศูนย์นักบินพร้อม1 2 3ปล่อยได้ หอดปลาวะ
น่าจะไม่ถึงครับ น่าสิลงก่อน
โอเค เวลาผ่านน่าจะผ่านนะครับเครื่องบินพยางนะครับ ประเภท Wakefield รุ่นโกด้านะครับจากโรงเรียนบ้านสองคอนศิริคุรุราษฎร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ คุณครูพิทยาดาคมและคุณครูอมรรัตน์ดาคมเป็นคุณครูผู้ควบคุมทีมนะครับ นักบินที่1เด็กชายอานัทขำธาตุผู้ช่วยนักบินเด็กชายวรวิทย์อดทน เครื่องยางหมดแล้วครับตอนนี้ล่อน ว่าสตอนในการเล่นเนี่ย
น่าจะถึงอาทิตย์ครับ 2 ทุ่ม
เอาเวลามาครับ ดูเวลาดูเครื่อง หยุดเวลา2 นาที 31.85 วินาทีนะครับเอาเครื่องมา โรงเรียนบ้านสองคอนศิริคุรุราชจังหวัดขอนแก่นครับเครื่องบินรุ่นโกด้านะครับ ดูยาง วงใหญ่นะครับ ใบพัดวัดใบพัด ใบพัด 7 นิ้วนะครับกลางปีก กลางปีก 59 60 เซนนะครับโอเคไม่เกิน59นิดๆความยาวลำตัว 51 เซนติเมตรก็รวมกับแกนหัวนะครับ ตามเป็นไปตามแบบนะครับจากไม้บอสซ่า ก็มีขาล้อนะครับทำจากไม้ไผ่นะครับตามแบบนะครับล้อ หมุนได้นะครับดูด้านข้างเป็นไปตามสัดส่วนครับด้านหน้า มุมยกปีกด้านบนนะครับไปดูชุดฟองหางนะครับตามแบบของโกด้า นะครับใช้วิธีการสร้างโดยโครงไม้บอสซ่าบุกระดาษนะครับโอเคขอบคุณครับ